สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกับ ของถูกของฟรี ของดีกับปุ้ยปุ้ยนะคะ ก็ไม่ได้อัดนานแล้วเลยอะว่าแบบ จริงๆเราก็ได้ของมาอยู่เรื่อยๆนะแต่เคยยุ่งมากเลยเราก็ไม่ค่อยได้แบบมาอัดคลิปเลยอะจริงๆก็ มีถ่ายเก็บไว้บ้าง แล้วก็มีแบบรีบเขียนรีวิวให้เขาไปเลย เพราะว่าเราไม่มีเวลาจริงๆ ก็ช่วงนี้เนาะโควิด อยู่บ้านไม่ได้ไปไหน เราก็มีของที่ได้มา วันนี้เลย สดๆร้อนๆแท่แนน อะไรก็ไม่รู้ จากบริษัท Unilever ส่งมานะคะ ซึ่งจริงแล้วเราได้มาทั้งหมด3ซองด้วยกัน 1 2 3 ก็คือว่าในบ้าน ขอไป3คน ก็คือได้มาเลยคนละอัน เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยว่ามันคืออะไร เราก็จำไม่ได้หรอกว่าอะไร เพราะว่าเขียนไปหลายอย่างแล้วก็นานแล้วด้วย แกะอยู่แป๊บนึง นี่นันคานี่เอง วัสลีนวงแขนดูขาวไบรท์ พิสูจน์ได้ใน7วันตัวนี้ จับแล้วมันเป็นซองๆนี่เดาว่าน่าจะเป็นตัวใหม่ของวัสลีนที่มันเป็นครีมๆอะที่ในโฆษณาเนาะก็คือตัวนี้ เดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในเลยนะว่ามันเป็นไงนะคะ แกะไงเนี่ย วงแขนขาวไบรท์พิสูจน์ได้ใน7วัน นี่ก็เป็นซองแบบนี้นะคะ เป็นซองตัวอย่างตามนี่ สีชมพูแล้วก็มีหลอดจุกแบบนี้มาให้เปิดปิด เป็นสูตร Ultra Whitening นะคะ มีคอลลาเจนแล้วก็วิตามิน B3 อยู่ในครีมตัวนี้ด้วย ไว้สำหรับทารักแร้ของเราให้ขาวกระจ่างใสวงแขนขาวไบรท์พิสูจน์ได้ใน7วันจากวาสลีนตัวนี้ แล้วก็ คอนเซปต์ของวัสลีนเนาะ 48 hour protection ก็คือใช้แล้วก็ปกป้องกันกลิ่นอะไรนะให้ทั้งหมดถึงเป็นเวลา 48 ชั่วโมง แล้วก็ด้านหลังเขาเขียนไว้ว่าผลิตภัณฑ์ขนาดจริงใช้หัวโดมทาได้ในทันที ก็คือว่าเราเคยลองซื้อมาใช้แล้วแหละของจริงอะ่ะ มันก็จะเป็นหัว แบบมนๆ เหมือนแบบเป็นหลอดยานี่แหละ แต่ว่า ขอบมันจะมนๆ มันเหมือนสามารถที่จะแบบหมุนหรือแบบป้ายอย่างเงี้ยได้ ไม่มีคมอะค่ะ ซึ่งตัวนี้อ่ะ เขาเขียนอะไรไว้บ้าง เขาเขียนว่า Vaseline Duo Dry Serum ตัวเนี้ย มันมีวิตามิน B3 และคอลลาเจนใช่ไหมเพื่อให้ผิวใต้วงแขนขาวกระจ่างใสใน 7 วัน เนื้อเซรั่มเนี่ยบางเบาทำให้สบายผิว ป้องกันกลิ่นเหงื่อและกลิ่นกายยาวนานถึง 48 ชั่วโมง อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของวัสลีนอยู่แล้วเนาะ บำรุงผิวใต้วงแขนให้เนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่น ฝาแบบโดมใช้ง่าย เขาท้ายพิสูจน์ผิวกระจ่างใสใน 7 วัน ลองเทียบสีผิวของคุณดู เขาก็มีแถบ เนี่ยเฉดสีนี้มาให้ด้วยนะ เนี่ยเอาไว้เทียบแบบนี้ แล้วก็เขาก็มีว่าผลิตภัณฑ์ Dry Serum เนี่ยมีข้อดียังไง ถ้าแบบโรลออนกับแบบเซรั่มเนี่ย ดีไง 1 2 3 4 5 ก็ลองไปอ่านหรือศึกษากันดูถ้าใครได้มาทดลองใช้เนาะ ก็ตามนี้เราก็ได้มาทั้งหมด นี่นะ เดี๋ยวแกะก่อน แล้วอีกอันหนึ่ง ปึ๊บ อีกซองหนึ่งเอาโชว์ให้ดูเลยว่าได้3ซอง แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทาให้ดูด้วย ว่ามันเป็นยังไง นี่3ซองเป็นตัวอย่างแบบนี้ ก็ใช้ได้เป็นเดือนอยู่นะ เกินด้วยแหละถ้าขนาดเนี้ย เพราะว่าเวลามันใช้จริงๆ มันใช้แค่นิดเดียวนะคะ มันแค่ป้ายนิดเดียวมันก็สามารถ ใช้ได้ทั่วทางใต้วงแขนเลยนะประหยัดใช้ได้นานแน่นอน ยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองใช้ให้ดูว่ากลิ่นมันเป็นยังไงเนื้อครีมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวมาติดตามดูกัน ว่ามันเป็นยังไง โอเคเนาะ อ่ะ เราก็จะทดลองใช้ไปอาบน้ำเลย ทดลองใช้เลยว่าจะเป็นยังไงมะเปลี่ยนชุดมาแล้วด้วยเดี๋ยวเราจะมาลองทดลองใช้ดูว่า Vaseline Dry Serum เนี่ยมันโอเค ไหมนะคะมันก็โอเคแหละเพราะเคยลองใช้แล้วแต่เดี๋ยวเราจะเอาตัวอย่างที่เราได้มาเนี่ยมาทดลองให้ดูเนาะ ตัวอย่างที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็นซองแบบนี้ แล้วก็มีฝาเป็นเกลียวเห็นไหมนี่ ก็คือไว้ใช้ง่ายแบบสะดวกพกพานี่แหละเดี๋ยวเราเปิดก็เปิด หมุนได้เลย นี่นะคะเป็นแบบนี้ ดมกลิ่นก่อน หอมค่ะหอมมากๆ นะเดี๋ยวบีบให้ดู มันก็จะเป็นครีมออกมาใช้นิดเดียวมากนะคะแบบก็ทั่ววงแขนแล้วถ้าแบบบีบเยอะมันจะแบบ หนา บีบ นี่นะคะออกมาแล้วเห็นไหม นี้เลย นี่แค่นี้เลยค่ะ มานิดเดียวเราก็ทาไปที่เนี่ยรักแร้เรา ทั่วเลยแค่นี้ ง่ายๆ แห้งสบาย ชุ่มชื้น ไม่เหนอะหนะด้วย ขนาดมันเป็นครีมจริงเป็นครีมมันน่าจะเหนอะหนะใช่ไหมแต่ไม่เหนอะหนะเลย แบบโอเคเลย เพราะเนี่ยเราก็ใช้อยู่ แล้วเราก็ได้ตัวอย่างมาทดลองใช้อีก3ซอง ซึ่งเนี่ยเราก็ทดลองใช้ดูกันแล้ว ซึ่งมันโอเคมาก ไงก็ ใครที่ยังใช้เป็นแบบโรลออนหรือชอบแบบโรลออนหรืออย่างตัวเนี้ยยังไม่เคยลองใช้ก็แนะนำนะคะ ให้ไปลองใช้กันดูมันโอเคมากๆเลย นี่เราได้มาต้อง3ซอง ในวันนี้ก็ จบแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะได้ของอะไรมารีวิวให้ทุกๆคนได้ ดูกันกับของถูกของดีของฟรีกับปุ้ยปุ้ย แล้ว ไว้เจอกันนะคะ ยังไงก็ตอนนี้เราก็ทำช่องเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือข้าวเม่าแมวน้ำมูซึ่งเป็นน้องแมวของ เราเอง ตัวนี้ เอ๊ <laughs> ไงก็จริงๆก็มีเพจใน Facebook ก็แหละ ลงมาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่งมาเอามาลงใน YouTube ไงก็ฝากติดตามเพิ่มกันด้วยนะคะ กับข้าวเม่าแมวน้ำมูแล้วก็ของถูกของดีของฟรีกับปุ้ยปุ้ย ยังไงวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย <laughs>